ฮัลโหลครับ อ๋อใช่ครับ ก็คือให้เล่นไม่เต็มที่ส่วนนัดชิงก็คือจะเอาถ้วยรางวัลให้ของทีมของท่านเลยใช่ไหมครับ เฮ้ยเด็กๆตื่นเร็วเดี๋ยวผ้าห่มให้เรียบร้อยไปเดี๋ยวเตรียมตัว ขึ้นรถเร็วเอาขึ้นอะตอมก็เข้าไปอยู่ข้างในนั่น
ฟาด2 ล้าน โจ
เด็กๆ ถ้าเกิดว่า
ว่า
นัดชิงมื้อนี้แม่นบ่
นัด
เรามีผู้ปกครองทีมอื่นนะมาบอกว่า ให้
ว่า
เฮานะ
ให้
ให้เงินเฮา500 ให้แลกกับเฮาแพ้
ก่อน 500
หรือ
โอ้
อี เฮาอีเฮ็ดให้เต็มที่เพื่อให้ถ้วยให้มันได้ถ้วยมา เด็กๆอีเลือกไอ้ใด
เต็มที่ เต็มที่
เฮ็ดได้เต็มที่บ่
แม่น
โอเค
เอา500ยกมือ เราเล่นเต็มที่ก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งรางวัล วันนี้เราจะถ้วยรางวัลยังไงวะ ไม่รู้ดิ เอาจริงสิวะ
เอาเด้เอ้ยฟังนะเดี๋ยววันนี้นะครับนัดชิงชนะเลิศละนะครับสุดท้ายละ นะชนะทำให้มันเต็มที่เข้าใจไหมครับ ระหว่าง มีคนมาเสนอให้พวกเราได้เงินให้เงินพวกเราเนี่ยคนละ500 บาทแลกกับถ้วยรางวัลพวกเราจะเลือกอะไร
ถ้วยรางวัล
ดีมาก ฉะนั้นถ้าอยากได้ถ้วยรางวัลก็ต้องทำให้มันเต็มที่เข้าใจไหมครับ สู้ไม่สู้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ไปบอลจากไปจังหวะนี้ครับที่บอลโฮมเชียงคานครับท่านครับได้บอลจังหวะนี้ลากมาแล้วหลุดไปหรือเปล่าครับหมายเลข5ครับ5ไปแล้วโจโจ้โจโจ้ไปแล้วครับลากไปลากไปลากไป โอ้โหครับ
พวกเราภาคภูมิใจไหมครับ นะครับฉะนั้นให้พวกเราเนี่ยครับนะทำดีต่อ นะครับนะอันไหนที่ไม่ดีที่เขามาจ้างให้ ทำอะไรไม่ดีให้เล่นไม่เต็มที่ นะครับให้พวกเราอย่าไปทำ นะฮะเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเราแล้วก็ทีมด้วยนะครับถ้าทีมเราเต็มที่ นะครับ ถ้วยรางวัลมันไม่ยาก นะครับนะ ขอให้พวกเราสู้ต่อไปเข้าใจไหมครับ โอเคทั้งหมดแถวตรง
เออผมคิดว่า มันน่าจะทำไม่ได้นะครับพอดีเด็กๆมันก็ซ้อมมาเต็มที่นี่ครับก็ คุณนี่เป็นโค้ชของทีมไหนครับ นะผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะไม่น่าจะ ไม่ทำในรูปแบบนี้ดีกว่า นะครับใช้การแข่งขันในการตัดสินดีกว่าให้เด็กได้ แสดงศักยภาพเต็มที่ดีกว่านะครับ